CYMA Action CM จุด เจ็ดศูนย์แปด sniper สวยงามอลังการงานสร้างโอ้โหทดสอบยิง ยืนยิงแบบสนามได้ครับเบามากนะครับผม โอ้โหเห็นไหมแม่นด้วยนะฮะแรงด้วยโอ้โหสุดยอด ยิง โอ้โห แรงมากนะครับผม แล้วก็เล็งตามนะฮะเราไม่ใส่กล้องนะโอ้โหโคตรแรงเลย ครับยิง โอ้โห โอเคนะครับล็อกก่อนอ่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็แนะนำเปิดตัวแล้วครับก็ เป็น CYMA เนาะอันนี้ นะครับอลังการมากๆนะรุ่นนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยยังไงสนใจติดต่อมานะครับรถเนี่ยในกล่องก็จะมีนะฮะ กล่องยาวมากเลยฮะก็มีไม้สอดล็อกกล้องเนาะ นี่นะครับผม นี่ก็ถ้าลูกติดก็ต้องเอาออกก่อนนะครับถ้ามี loader แถมให้นะครับผม นะครับกล่องส่วนมากจะเป็น sniper จะมี loader ให้นะครับก็ต้องใช้นะครับถ้าเราบีบเราอะไรก็ ต้องใช้นะครับแล้วก็มีลูกแถมให้นะครับมีประแจแล้วก็มีปากของ loader ไปปิดโหลดนะฮะโอเคนะครับนี่ก็จะโปรโมชั่นปีใหม่ก็แถมลูกบีไวเพิ่มอีกห้าร้อยนัดเป้าสิบแผ่นนะครับผม พร้อมส่งฟรีนะครับอันนี้ถ้าเราสามารถมาแต่งใส่ขาทรายได้นะครับผม นี่นะครับรุ่นนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ใส่กล้องได้ ก็จะสวยงามมากนะฮะเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักก่อนเนาะ น้ำหนักแล้วก็จะไปความแรงกันฮะ อันนี้ก็ทดสอบประมาณนี้ก่อนฮะรู้สึกท้องฟ้าก็ <laughs> ครึมๆเลยนะครับผม โอเคนะครับไม่หนักครับแบกสบายมากเลยเห็นไหม ก็สามสองสามห้าโอเคนะฮะ ก็ถือว่าไม่หนักครับ ก็เดี๋ยวทดสอบความแรงให้เนาะ ความแรงก็ดูกันนะครับ อ่าไม่ค่อยสะดวกยกมาอย่างนี้เลย แบบบ้านๆเลยนะฮะ สไตล์แบบนี้เลย โอเคนะครับอ่าผมขึ้นลำผมมีสามารถล็อกได้เหมือนทั่วไปนะครับข้างหน้ายิงได้ถ้าข้างหลังยิงไม่ได้ครับความแรงเท่าไหร่นะฮะ ลองดูนะครับผม โอ้โห แรงมากนะห้าร้อยสิบสองนะครับผม เห็นไหมครับมันมืดหน่อย <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นรุ่นนี้พอใช้ได้ฮะเป็น sniper ที่ อ่าพูดถึงว่าผมว่างามสวยงามนะฮะนี่เราบิดได้ นะครับถือว่านี่เราก็น่าจะจะเอ่อจะเลื่อนได้นะครับตามนี้นะฮะ นี่ก็เลื่อนที่ลองลองค้างได้นะครับผมก็นี่ก็เป็นศูนย์สามารถติด กล้องได้เลยนะฮะขาซ้ายนะครับผมก็โอเคสนใจทักมานะครับผมอ่าเราลองอีกสักนัดก็พอฮะฝนจะตกแล้ว นะครับโหมันแรงมากนะ <laughs> สุดยอดนะครับผมเป็นไงก็สนใจทักมานะครับถ้ามีการพยาเราก็จะอัปเดตเติมสต็อกมาเรื่อยๆนะฮะสนใจรุ่นไหนทักมาสั่งซื้อก็ส่งไปแล้วโอนปุ๊บส่งปั๊บนะครับคอนเซ็ปต์ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ